มาแล้วมาแล้ว นี่ ปอมแปมผู้ไม่เคยพลาดสักช็อตนะคะ
เขาตัวออกมาเห็นดิหลี ไปแล้วไปหาแม่แก้มแล้ว
อาจจะอีกจากมือบอ สะอ้อนกับสะอ้อนปอมแปมเนี่ยเหรอ
หอบแมวขึ้นมาหา
แม่ไปบ้านแม่ไปคุยกัน
ฉันแม่แม่ไปแม่ว่าต่อมาหาแม่ก็ได้เด้อ
ตอนนี้กันไว้แต่จะจอดจอดจอดรถทิ้งเลย
ถ้าแม่ไปก็ต้องมันมาหาแม่ก็ได้เด้อแมวน่ะ
ฮะ ขายอีหลี
พอเดี๋ยวมาฝากไป
เทศเสียงบ่
แม่นจ้ะ บ่แม
เจ้าเจ้าเว้นพอกัน
พี่หมอนฝากไว้ ไปเหี่ยวก่อน
แม่หน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีหยังอีหยังไผสิ่ง
อีหลง
ลงมาเสียใจเดียว
เสือสายเดียวใช่เสือสายเดียว
ฉากแรกฉากแรกหกโมงครึ่ง
สากสองกับสากแรก ด็อกเตอร์โด ด็อกเตอร์โดบุญรวยเฮียงด็อกเตอร์โดเป็นแห่งรับแขก
ขบวนขบวน นี่คือเบื้องหลังยูทูบเบอร์
มันเป็นสามแสนวิว
จ้าถูกแม่
แม่ได้คุณหอค่อย
ก็จะได้เอาเดี๋ยวไป
หอค่อย
เอาคอย
แม่ไปคุณหอค่อยหลังไป แม่คุณหอค่อย
ดาบฟ้า วิ่งมันนี่ก็ไปนอนตั้งดาบฟ้าเบิดมือเด้อ ลมบ่อย
ลมบ่อยๆ
พัดพัดแม่แม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีเดี๋ยวพี่น้องครับวันนี้เรามาสวัสดีเบิร์ด
เออมันนี่ก็สวัสดีเบิดมือ
อืม ตื่นว่างใดนั่นแหละนอนอยู่หัน
เอาไปแล้วเตี้ย คือว่าพาอยู่นี่
คนหน่อยไปแล้ว
รูปจังไหน รูปเลยค่ะ
ฉากแรกลงลงคืนได้ละ
รูปเลยลุงเองแต่แม่
พี่น้องเล่นอยู่นี่ทาหนูแป๊บนึงนะคะ
แก้วม่วงแก้วบอกม่วงแก้วบักกะโลกโอ้ยตะบอดก็ยังเสียบเลยนี่
เอออันเรากินยังแซ่บเหมือนเราบอดกันไม่ได้สม ข้อ
แก้วอันนี้นะ โอ้ยแก่แก่แก้ว
แต่ว่าเรากินข้อแซ่บ
แซ่บบ่
บ่มีหยังสิเว้า
ยัง
แม่น นี่ล่ะพี่น้องครับ สมมุติว่าปอเข้ามาหลังฮ้านไวหรือว่ามีเวลาปอก็สิได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ มันบ่มีเวลา เราเข้าหลังฮ้านมันก็ค่ำบางมื้อเนาะ แม่น เข้ามาปุ๊บก็กุลีกุจอฟ้าวเฮ็ดแต่งหน้าแต่งหยัง แม่น อย่างนิ่งน้องขึ้นเทศเตียงเราแต่งหน้า แล้วช่วงน้องออก พี่ก็ต้องมาแต่งหน้าเดะ แต่งหน้าเพิ่มอีกต้องแต่งแม่นออกฉากแรกต้องมาแต่งหน้ารำอีก
หมดจังไงอ่ะจังหมุนไป
จริง ๆ อยากมีสองร่างอะ แยกจริง
นี่หัวหมุนขนาดแค่วันนี้
แล้ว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 บัดนี้ช่วงคอนเสิร์ตก็บ่ขออนุขออนุญาตที่สิบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่า เขาเจ้ามันมันเป็นกติกานะครับ แม่นครับผม ก็ไปรอดูที่ช่องใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ ช่องใหญ่จะจัดการเอง เพราะว่าช่วงคอนเสิร์ตปกติปอก็บ่ได้ถ่ายอยู่แล้ว
มันมีเวลา
แม่นถ้า บ่เห็นก็พี่น้องก็ถ้าเบิ่งช่องใหญ่เอาก็แล้วกันเด้อครับเด้อแม่น
บ่เปรี้ยวเลย
เข้าใจการทำงานแม่นครับ แล้วก็ นะฮะติดตามทั้ง stream ไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องก็ทักไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เนี่ยถ้าเบิ่งเบื้องหลังกันนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายแตก แม่กินแล้วได้กองหนึ่ง แต่มันผสม ขางไปที่ฟังคุณเนอะ
นี่รจนาจอยกับยายสะโพดหลายพุ่นน่ะเบิ่งไม่สาว
นั่นนั่นแม่
พุ่น นี่หันไม่สาว
หุ่นไหมครู ยิ้มผู้หุ่นไหม
โหดคักเด้อว่าปอมแปม
ด้านนี้ก็หวานแล้วเบิ่งแกงแก้วนี่แต่น้ำตาล
เหมือนคนร้อนเงินอ่ะปอมแปมอ่ะ
ไหนสันเนี่ย
เหมือนคนร้อนเงินอ่ะปอมแปม
เอาล่ะ ร้อนจริงๆค่ะร้อนมาก
ยูทูบเบอร์สาว
ๆเบียร์คนตามมาซื้อเนี่ย
คู่ละหาสีมีขาย
เออ เมฟ
คนละร้อยไปเลยแม่
หลอกลวงบิวตี้ซาลอน
สำหรับนางเอกปอมแปมคู่ละร้อย
คนละร้อยไปเลย
ไปเลยค่ะ
ที่แม่คือแปดมาตรฐานเนี่ยแม่
เจนนไม่ขายอยู่หลายอยู่
เส้นเด้
ไม่แพงหรอกยี่สิบสามสิบนี่แหละ ป้อมแปมไปซื้อที่ไบเออร์นะ
โอเคค่ะแม่
ไปลูกสาว
แต่ว่าพอดีพอดีขอ ขอไซส์แพงเนาะไอ้คนที่เขารับเขาก็ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะบอกให้
มีสุด
คุณยายไพ่ คุณยายไพ่กับยาสีเอาก้อนมูที่เรา
อีหยังล่ะ
ยาสีเอาก้อนมูที่เรา
อุ้ยเนาะ ลูกสาว
เอาใส่ลูกสาวใส่ตัวน้อยโพด ลูกสาวปีนี้ครับตัวใหญ่กว่าปีที่แล้ว
ลูกสาวก็ไม่อ้วนนะ มันจะตัวน้อยยังไงเนาะมันน่าจะพอดีนะ น่ารักไหมคะสวยเนาะ มันเป็น มันเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน
เป็นเป็นของของชุมชนซวยลูกผ้าคุย
ใช่
มึงเองใส่ล่ะ ราคาแพงไหนผืนหนึ่งสามพันกว่าบาทกว่าได้หนู ผืนละสามพันกว่าบาทกว่าได้ครับสามพันหาสี่พัน
พี่น้องบ่ต้องรอน้ำคน เอาบางทีหลานหน่อย เป็นเด็กสุดไหมพี่น้อง แม่มันด่าแม่ว่าเหมือน เดี๋ยวเคลียร์กัน ได้กล่องของมันเจอเลย
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
เคยเคยเคลียร์กันนะคะ
หนูว่าผมมัน
เป็นตะแขนหน่อยครับแท้ เข้าแขนได้บ่น่ะ
โอ้ผืนนี้เป็นผ้าโห่ของสุรินทร์
โอ้พอดี
ใส่ได้อีกพี่น้อง
พอดีพอดีพอดีเลย
เป๊ะเลย
อันนี้นางเอกหน่อยของแท้ ใส่ผ้าถุงน้ำลูก ใส่ผ้าถุงรอบ
เอส พี
พอดีพอดี
ไหมครับไหมหาหาตะพอครับ อันนี้ผ้าของสุรินทร์เลย
สวัสดีค่ะแม่ทองสวัสดี
ราคาอยู่เป็นหมื่นนะครับผืนหนึ่งหาตะพอ
ป๊าดโถ สวยแห้งน่ะ
เดี๋ยวตั้งไปนี่ก่อนค่ะเด่นเด่นอยู่นี่ก่อนนะคะ
ใส่ขึ้นเวทีได้เลยเด้นี่ คือสวยเลยนะ
ทำไมชุด
พอดีเลยล่ะ
ต้อง
พอดีเป๊ะเลยสวยเลย
ให้ติ๊บอีก
สวยมาก อันนี้จากจากผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านตรงน้อย
พอดีหมู่บ้านของเรา
บ้านอะไรครับ บ้านนี้แหละครับบ้านตรงน้อยบ้านเจ้าภาพนี่แหละครับ
พอดีเราเป็นเป็นกลุ่มผ้าแซวของหมู่บ้าน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ ผ้าไหมไทยสุรินทร์ของเรานะคะ อันนี้เป็นผ้าย้อมมะเกลือนะคะ ไหมบ้านย้อมมะเกลือ
สีจะไม่ตก
ค่ะค่ะ
ทั้งนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอ
อันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้ห้าพันก็ตก
เยอะอยู่นะคะ เยอะมากนะคะ แล้วแซวแซวแซวด้วยมือนะคะ
Handmade งาน handmade ใส่มือ
ค่ะนั่นแหละ
สวยมากเลย
ค่ะสวยมาก
โอ้แสดงว่าคนทำมาเพื่อการนี้โดยตรง
ใช่ใช่ อันนี้ขนาดว่าไม่ได้วัดขนาดนะ เออกะเอา ใช่ใช่สวยมาก
พอดีเป๊ะ
สวยมากลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ขึ้นไปเนาะก็จะได้รับพวงมาลัยอะไรก็ค่อยใส่ สวยมาก
สวยมากน้องอิงสวยมาก
มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมอบให้
ใช่
ลูกสาว
เดี๋ยวพิธีกรก็นำเสนอด้วยนะว่าชุดนี้
เฉพาะสินก็เป็นหมื่นแล้วครับ สวยแห้ง แต่มันไม่ได้สำคัญตรงมูลค่าครับ มันสำคัญตรง
คือเอฟ
ครับผม
ซี ตลอด
ให้ด้วยใจ
ผู้ติดตามเขาก็รับปากแต่เขาก็ไม่ให้ขนาดเรา
แม่นครับ
เราก็เลยคิดเอาว่าน้องขนาดน่าจะเท่านี้เอวเท่านี้พอดีเลยนี่ใช่พอดีมากอะ
พอสั่งต่างด้นเราไปได้น้องอิงมาถึงได้เลยเยอะ
เห็นไหมคนอื่นสั่งตั้งนานแต่ว่าของน้องอุ๋งอิงนี่เราตั้งใจมากค่ะ ตั้งใจนะคะ
สวยมากเลยอะ
สวยเป๊ะมาก
หนูเอาหนูเอาตัวไหน
ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ครับครับน้องก็แต่งตัวไปเดี๋ยวเราจะได้เตรียมขึ้นเวที
พอดีเป๊ะเลย
สวยมาก แต่ว่าไม่เห็นคุณแม่เนาะคุณแม่ออกไปข้างนอกใช่ไหมไม่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก่อนขึ้นเนาะค่อยใส่
ใส่สองสไตล์เนี่ย
จ้า
ตั้งใจเฮ็ดหลายเดือนก็สิได้ ผมเป็นนายกครับ
มุกไม่พาพาเพื่อนเครียดเด
ตัว
ยัง